โอ้ ต้องลงสเตอร์หลังอีกนะครับนี่ เลยตาม เกือบ104นะครับ รถยังไปได้ต่ออีกนะครับ มันต้องลงสเตอร์หลังอีกลงอีกที่104แน่นอน สเตอร์มันตัดก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, please welcome I, Gomez LX Remix.